飲み込んでしまえよ言うだけだけどもうそうはいかないよな。明日っていう最後の来るな。眠たい夜になんか笑っちゃう。家まで帰ろう。バカバカしいだろう。そうだろう。君がいなくなった日々も、このどうしようもない気だるさも、心と体が喧嘩して頼りない僕は寝転んで猫になったんだよな。君はいつかパッと現れてくれ。何気ない毎日を君色に染めておくれよ。かバカしいだろう。そうだろう。君がいなくなった日々も、このどうしようもない気だるさも、心と体が喧嘩して頼りない僕は寝転んで猫になったんだよな。君はいつかパッと現れてくれ。何気ない毎日を君色に染めておくれよ。飲み込んでしまいそうな今日も僕は君を手放してしまうか。忘れる僕らはまた一から出会うことは可能なのかな。願うだけ無駄ならもうダメだ。家まで着くのがこんなにも嫌だ。歩くスピードを君が隣にいる時のまんま思い出巡らせ、がんじがらめのため息ばかバカにしろよ。笑えよ。君がいなくなった日々は面白いくらいにつまらない。全力で忘れようとするけど全身で君を求めてる。猫になったんだよな。君はいつかまたの声を聞かせてくれよ。君がもし捨て猫だったらこの腕の中で抱きしめるよ。怪我してるならその傷拭うし、精一杯のぬくもりをあげる。会いたいんだ忘れられない。猫になってでも現れてほしい。いつか君がふらっと笑われて僕はまた幸せで。
วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่เด็กๆเขาปิดเทอมฤดูใบไม้ร่วงกันแล้วนะคะ วันนี้วันแรกก็จะพาเด็กๆไปเล่นที่สวนกันค่ะ ก็เตรียมน้ำชาไปกัน ก็วันนี้ก็ต้องเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนด้วยนะคะ เผื่อเด็กๆเขาก็จะเล่นน้ำอาจจะมีเล่นน้ำอะไรบ้างอย่างเงี้ย เราก็ต้องเตรียมของไปให้ครบเนาะ อันนี้ก็เป็นขวดน้ำแล้วก็ขนมอะไรพวกนี้ค่ะ วันนี้เราก็แวะมาหาโอนิกิริซื้อไปที่กินที่สวนกันนะคะที่เซเว่น
じゃあ行ってきます。
はい。おにぎりしよう、兄ちゃん。ไหนลูก โอ้あった
うん。
โอ้そうこれチャーシューチャーハンอันนี้อร่อยมากเป็นข้าวผัดเนาะโอนิกิริข้าวผัดママも一緒しようかな。一個足りる？
あった。一個は見えてかな。
もう一個もう一個何かいいの？อันนี้ก็เป็นลาย
うん。うん。
โอนิกิริเหรอ อันนี้เป็นแซลมอน ママチャキ
ゆりくまかいでーす。
あ、ゆうちゃんチャーハン。じゃあママもチャーハン一個。チャーハンもうないの？じゃああった。
もうないっぽい。
これ何？ハム？อันนี้ก็คาซึริโอ้เนี่ยซอสเซจお兄ちゃんソーセージ美味しそうだよ。
ゆりくんのでーす。
これは卵。お、ママこれしよう。
何これ。
อันนี้อร่อยมาก
ちゃん、ここに入れていい？
เป็นแบบไข่กับรสอะไร
ゆりくんのだよ。
โชยุ อันนี้ พอไหมอ่ะ อันนี้เราก็ซื้อขนมปังไปด้วยแล้วกัน ให้เด็กๆกินเวลาเขาเล่นเหนื่อยๆเขาก็จะหิวนะคะ แต่เราก็ดูว่าอะไรบ้าง อันนี้ช็อกโกครีม อันนี้แบบนิ่มมาก อันนี้เป็น ว้าว เทริยากิ น่ากินจัง ก็ขนมปังอะไรเนี่ย โมจิฟัว ทามาโกปัง ทามาโกปังโมอิโซนะยูจัง これしようか。
な、
ไปลูก
な、なんかさっき科学のあった。
ใช่อันนี้ก็ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเล่นที่สวนกันค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็กำลังกินอยู่ ซื้อที่เซเว่นกินข้าวเช้าแล้ว พอซื้อที่เซเว่นก็จะกินกันอีกนะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปเล่นที่สวน ไม่แน่ใจว่าวันนี้ซากุระที่สวนเขาบานหรือยังนะคะ แต่ที่นี่เขาก็จะมีชื่อเสียงเรื่องซากุระด้วย เดี๋ยวเราลองดูว่าเผื่อเขาบานแล้ว แต่ถ้าไม่มีซากุระก็น่าจะมีดอกไม้อื่นนะคะ ในช่วงนี้เพราะเป็นช่วงฮารุค่ะ เออ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนแล้วนะคะ วันนี้ป๊าป๊าทำงาน แม่ออยก็เลยต้องเอาเด็กสองคนมาปล่อยพลังกันที่สวนค่ะ แล้วก็วันนี้มีนัดเพื่อนคนไทยนะคะ ก็เป็นเพื่อนที่แบบรู้จักกันมาตั้งนานมากเลย อ่ะเนสึฮากาเระ วัด วัดอันนี้กัน อ่ะ ありがとうございます。อ่ะ はい。そう สวนที่นี่ดอกไม้ก็จะสวยมากนะคะ เป็นที่ที่แม่ออยมาบ่อยมาก こんにちは。แล้วก็นัดเพื่อนคนไทยเอาไว้ ก็มีลูกชายสองคนเหมือนกัน
うん。
เดี๋ยวเราจะ พี่บุญซื้อตั๋วลูก ชิค เดี๋ยวพี่บุญซื้อตั๋วให้ ยูจังこれね絶対触らないよอันนี้อันตรายนะคะ
いやかこ
เขาก็จะบอกว่า
やかゴケグモいるの。
ห้ามจับ มันมีอ่ะลูก ห้ามจับ
怖くなってきた。
もうあったら触らないだけよถ้าเจอก็อย่าไปจับมันนะลูกนะ
だけど、セアカコケグモは猛毒を持っている。
猛毒だね
だから、セアカコケグモ。
อันนี้เดี๋ยวให้พี่บุญซื้อตั๋ว
これで、幼児一枚。
โยจิอิจิใหม่ก็จะเป็นเด็กเล็กหกขวบหนึ่งร้อยเยน ถ้าเป็นเด็กราคาถูกนะ แล้วก็พ
あと、小学生。
ี่บุญสองร้อยเยนใช่ไหมคะ แล้วของมาม่าอีกปันโอโทนะผู้ใหญ่แพงมากเก้าร้อยเยน โอเค ทั้งหมดเท่าไหร่คะลูก
足りない。
ทั้งหมดเก้าร้อยบวกสองร้อยบวกหนึ่งร้อยเท่าไหร่
えてますか？
เอ้า พี่บุญยังไม่ได้ใส่เงิน อ๋อออกมาแล้ว โอเค
え、これ足りんの？
ไหน มาขอดูตัวหน่อย
じゃあ、白、
ไหนครับ
白、
นี่ไงแอนเดอร์เซนโคเอง
白。
วันนี้เรามาเล่นที่สวนแอนเดอร์สันนะคะ
なんですね。
แอนเดอร์สันพาร์ค เหมือนแม่ออยจะเคย
あれてに、レッツゴー。
เคยทำคลิปเอาไว้แล้วสักสองปีที่แล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปสวนกันเลย เนี่ย ก็มี pamphlet ตรงนี้
ああ。
เอาไป เอาให้พี่เขาหน่อย こんにちは。はい。ゆうちゃん。あ、ありがとう。はい、バイ。วันนี้จะมีดอกไม้บานไหมนะ
竜よ。
อันนี้เราจะต้องเขียนแปะไว้นะคะแปะที่เสื้อเด็กบวกเด็กอะไรพวกนี้ก็ได้
はいはい。
เผื่อเด็กเล่นๆอยู่แล้วหายไปเขาก็จะได้ติดต่อพ่อแม่ได้เนาะ เอาไปกันเลยครับ วันนี้ก็มีดอกไม้บานเยอะเหมือนกัน ที่นี่สวนที่นี่ก็สวยทุกครั้งที่มาเจอเขาก็สวย実ママ持ってないよ。お姉ちゃん取ってきたら向こうにあるよ。で、パンフレットね、あっちにあるんだよ。入り口のところ。
あ、地図ちょうだい。これは、
なかったら聞いてみあの人の
これはパンジーっていうね。
อันเนี้ยかわいい花じゃんนี่ดอกไม้นะคะ ช่วงฤดูใบไม้
これは、
เอ้ยช่วงฤดู
スズラン。
スズランスズランみたいかわいいじゃんこれねช่วง
スズランは猛毒がある。
ฤดูใบไม้ผลิก็จะมีดอกไม้แบบดอกไม้เยอะแยะมากเลย
だからこれは毒はない。
ถ้าใครรู้จักก็แนะนำแม่ออยก็ได้นะ <laughs> แม่ออยก็จะไม่ค่อยรู้จักชื่อดอกไม้สักเท่าไหร่
あの紫みたいな花はスミレ。あれもパンジーだ。
ได้ไหมลูก
パン
ยื่นไปขอใบโบชัวมาไป
じゃあ行きましょう。
ไปครับ ดอกไม้สวยมากอะลูก
สวยมาก
สวยอันนั้นแผนที่ใช่
ママ。
ใช่แผนที่ อ่าหมามารู้แล้วป่ะ อันนี้ช่วงฮารุมันก็จะเป็น
えっと。
ดอกไม้เขาก็จะเปลี่ยนไปทุกฤดูเลยค่ะที่นี่ อันนี้
ぐらいしか書いてない。
เราก็ต้องไปเดินหาเพื่อนเราก่อนเพื่อนเรา รอเรานานละ
いろいろな花があるね。
แต่รู้สึกว่าซากุระน่าจะยังไม่บานนะ น่าจะอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เลยอะ
あなたに、あなたは、
なんかいい匂いねโอ้โหฮานะดอกไม้สวยมาก วันนี้นะคะแม่ออยก็นัดเพื่อนเอาไว้นะคะ
今ど
เป็นเพื่อนคนไทย รู้จักกันมานานมากเลยที่นี่แหละ แล้วก็เขาก็มีลูกแล้วก็
うん。
อยู่โรงเรียนอนุบาลเดียวกัน วันนี้เราก็นัดมาเล่นกันนะคะ ช่วงปิดเทอม
ママ、
อะไรคะลูก แล้วตอนธีมวันนี้ก็เป็นดอกไม้สีม่วง สวนที่นี่นะคะ ก็จะดูแลดีมากเลยนี่ก็จะเป็นแบบคุณลุงคุณอะไร
煙の匂いする。ねえ、煙の匂いする。
อ๋อมีกลิ่นกลิ่นกลิ่นควันอะไรก็ไม่รู้
ママ、煙の匂いする。
คุณลุงคุณลุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมาดูแลสวนดีมากมาก
お、何？あ。
อุ๊ยซากุระบานแล้วลูก綺麗だねこれ
あ、ブラック。
あ、睡蓮ゆうちゃんすごい睡蓮綺麗นี่คือดอกอะไรอะลูก
じゃあのもじゃない。これはパンディっていう花だね。
สวยมากดอกอะไรเนี่ยลูก睡蓮これあの匂いするでしょ兄ちゃんこの睡蓮が
ああ、ニンニクっぽいんです。
あ、そうなのนี่ซากุระบานแล้วพี่บอล
おお。あの花はバラって言うんだ。トゲがあるから気をつけて。
ゆうちゃん桜咲いてるよ
ほら。
見て見て
桜、
<laughs>
桜。
ほら、桜咲いてるよ
お鷹はこっちだよ。
ซากุระบานแล้วค่ะ อันนี้วันนี้ซากุระมาบานแล้วที่สวน
あそこはた、ゆう、あそこは。
สัญลักษณ์ของที่นี่นะคะ ก็นี่เลยก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะกังหันลมมันก็จะเป็นสวนเหมือนเนเธอร์แลนด์นะคะเขาทำเหมือนสวนเนเธอร์แลนด์ แม่ออยทำเคยทำคลิปแบบว่าแนะนำไปแล้วเนาะ ถ้าอยากจะรู้จักสวนที่นี่ในช่วงฤดูหนาวนะแม่ออยมาช่วงนั้นก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆเข้าไปดูได้นะคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างในสวนนี้ พี่บุญซากุระすごい咲いてるよโอ้ยซากุระบานแล้วอ่ะพี่บุญสวยมาก นี่เป็นแบบเป็นทางเดินเข้าไปเลยนะคะตรงนี้ อ๋อซากุระบานแล้วค่ะตอนนี้สวยมากเลย ไปครับ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีให้พายเรือด้วย ถ้าอากาศดีๆน่าพายมากเลย ก็เคยมาพายตอนช่วงหน้าหนาวนะ สนุกดีเหมือนกัน ตรงนู้นก็เป็นแบบซากุระบานแล้วนะคะ
え
อืม สวยจัง
あ。
อยู่วิ่งไปแล้ว เอามาให้แม่ซากุระすごい咲いてるซากุระบานสวยมากเลย มาช่วงพอดีเลยนะคะ มังไกยังแบบบานไม่เต็มที่หรอก น่าจะบานประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึงแบบบานเต็มที่เท่าไหร่นะคะ ก็ยังเป็นดอกตูมๆอยู่อาทิตย์หน้านะ ถ้ามาน่าจะเต็มละ สองสามวันน่าจะบานเต็ม สวยจัง โอ้ยตรงนี้ ต้นตรงนี้ตรงโซนนี้นะคะ บานประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วค่ะ ก็แบบ เป็นพุ่มเป็นดอกสวยมากเลย วันนี้โชคดีมาก มาเล่น <laughs> มาเล่นวันนี้ช่วงซากุระบานพอดีเลย คือแบบจะให้ดูว่าแบบซากุระต้นใหญ่มากเลยนะคะที่เนี่ย คือเทียบกับคนนี้คือแบบ ว้าวมาก มังไกแน่นี่จังซากุระ วันนี้ก็มีคนมาเล่นกันเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเด็กปิดเทอมกันดูเลย คนญี่ปุ่นเขาก็จะมีวางเต็นท์อย่างนี้ เวลาเขามากันก็เป็นสีสันเลย คนญี่ปุ่นเขาเนี่ย เขาก็จะวางเต็นท์กันแบบนี้เลยค่ะ ค่ะลูก คือแบบซากุระต้นนี้โซนนี้ตรงนี้นะคะ ใหญ่มากเลย สวย นี่ก็จะเป็นบริเวณสวนกว้างมากๆเลยนะคะที่เนี่ย แม่ออยจะมาเล่นบ่อยมากก่อนที่จะมีโคโรนานะ แต่ตอนนี้ก็แบบ นี่ก็คือเริ่มมีคนมากันอีกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราเจอเพื่อนแล้ว <laughs> เจอเพื่อนแล้ว เจอเพื่อนแล้วพี่บุญ แม่มาช้านิดนึงวันนี้นะคะ ว้าดอกไม้สวยมาก คือแบบมาเล่นแบบท่ามกลางอากาศดีๆอย่างนี้ดีมากเลย <laughs> เพื่อนๆเจอกันละ คุณจอยซากุระมันบานเต็มมากเลยอ่ะ มันบานแล้วอ่ะ สวยเนอะ สวย หรอ หรอ แต่ตรงนี้ก็สวยอยู่นะ แบบต้นเบ้อเร่อเลยเนาะซากุระที่นี่เนาะ ต้นใหญ่มาก เป็นร้อยเลยเหรอ ซากุระมันอยู่กี่ปีอะ <laughs> แต่ดูต้นแล้วมันใหญ่
ママトイレどこ？
トイレあっち、まっすぐ行って。
ママトイレ。
まっすぐ行って。สวยจัง
なんでおよに。
<laughs> อ่ะวิ่งกันอีกแล้วเราจะขึ้นไปเล่น อ่า อันนี้นะคะ สเบรีไดยาวๆ อันนี้ลงไปหาซากุระกัน อันนี้เราก็เดินขึ้นมาข้างบน ก็ต้องรอนะคะ คนก็รออยู่เยอะอยู่เหมือนกัน เนี่ยนะคะ ที่นี่เขาก็จะวางเต็นท์กันแบบนี้เลย
ねえ、高い。
วันนี้อากาศดีมาก
ねえ、高い。
<laughs> ตะไคร่นะ สูงมาก คุณบิวบอก วันนี้อากาศดีอ่ะ
なんかちょっと高いね。
นั่นค่ะถ้าตัวตะไคร่แน่ อันนี้เราก็ขึ้นมาตรงข้างบนแล้วนะคะ
風が。
ข้างบนก็วิวสวยมาก ดู ซากุระแบบอย่างใหญ่ นี่คือต้นเดียวเนาะ ใหญ่บึ้มเลย คนเหลือตัวนิดเดียว สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปนี่
生きてた。
<laughs> จะไปเล่นสไลเดอร์กัน เย่กับน้องยู พี่บุญหายไปกับเพื่อนละ โอเค ไอ้เดี๋ยว
うわ、ちょっと怖っ。けど。
<laughs> อ้าว ไป เออ <laughs> อันนี้ไม่ได้มาเล่นหลายปีมากเลย เป็นอุโมงค์ซากุระนะคะเนี่ย สวยมาก ว้าวすごい楽しかった楽しかったสนุกดี ตรงมุมนี้ก็สวยมากเลยซากุระแบบเป็นอุโมงค์ซากุระอยู่ เล่นอะไรอ่ะลูก พี่บุญหายไปไหนแล้วล่ะ พี่บุญหายไปกับเพื่อนแล้วอ่ะ อ้าวไปเล่นแอชลีจิกเกอร์
アスレチックやろ。
やりたいอีกเหรอ
どっちにしようかな。
มากลายเป็นแม่มาเล่นกับพี่ <laughs> น้องยูสองคน
どっちにしようかな。
どっちするอันนี้เราก็มาเล่นแอชลีจิกเกอร์
みんな簡単すぎだよ。
あ、こっちから始まるいいよ。あ、มาเล่นกันตรงนี้ก็ได้ไอ้ต้องเริ่มเดินอย่างนี้ก่อนここはどうする？こっち歩く？
うん。
できる？
ちょっと、まあ、手伝って。
うん。ไปอ้าว <laughs> はい。わー、すごい。 <laughs> あ、ありがとう。やったじゃん。นี่ก็พาลิงมาปล่อยป่าให้ปีนป่ายแบบนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะมีแบบเลเวลให้ก็สำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่หรือว่าสำหรับแบบคนเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตรงแถวนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับเด็กเล็กๆหน่อย อย่างน้องยูอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังยังยังไม่ใช่เด็กประถมอย่างเงี้ย พี่บุญนี่ก็จะไปคอร์สยากๆหายไปแล้ว ไม่รู้หายไปไหน <laughs> มันกว้างมากที่นี่ ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะแม่ออยก็จะพาเด็กๆมาเล่นกัน ก็เป็นกิจกรรมที่ทำกันบ่อยๆ ช่วงที่ป๊าป๊าเขาทำงานใช่ไหม เราก็ไม่รู้จะทำอะไร
まあ、制限時間さんじゅっぷん。
อ๋อ แล้วก็เราก็เลยต้องพาเด็กๆมาเล่นนะคะ เพราะถ้าเขาอยู่บ้านเขาก็จะจับ iPad จับ iPhone เล่นเกมซะเยอะนะ
さんじゅうびょうって何秒？
แม่ออยก็จะชอบพาออกมาข้างนอกมากกว่า
ああ、さんじゅっぷんって何秒？
อะไรอะน้องยู
あ、さんじゅっぷんって何秒？ああ。
ดูยูพยายามหน่อย 頑張って。頑張って。
あ、ちょっと今怖いです。
<laughs> 頑張れ。
わからよ。
ここだよ。
ตอนนี้พี่ใจบุญก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วอะ
あそこまで回っちゃった。
อะไรอะครับ
あそこまで回っちゃったぐらい。
โอ้ใจบุญหายไปแล้ว ไม่รู้ไปเล่นตรงไหนของสวน อันนี้ก็
ママ、
จ้า
ポーズで待ってて。
อ่ะมาเตเตโยโกนี่มาเตเตนะเอาให้แม่รอข้างนอก โอเค นี่เขาก็นี่มันก็จะแบบโค้งไปข้างบนเนาะอ่ะ
カ
頑張れゆうちゃん。
ーブ出なかったけない。
頑張れゆうじくん。
なんで
<laughs>
なんかあっちもある。
あっちもあるね。อันนี้ก็ ก็จะสูงแบบนี้นะคะ เย้やったじゃーすごいやったー何飛ぶんだよ。
うん。
びっくりした。ก็มาเล่นตรงโซนสวนน้ำนะคะตรงนี้ซากุระบานแล้วอ่ะดีใจ <laughs> มันใกล้มากเลยนะคะซากุระที่นี่ซากุระที่นี่นะคะ มันก็จะใกล้มากเลยแบบนี้นะ เราก็แบบนะบานช่วงนี้พอดีเลยวิหอมหวานๆนะหอมหวานๆนะซากุระสวยดีนี่ก็อยู่ก็เล่นปั่นน้ำอยู่ตอนนี้นะคะ重そう。
これ回ったらさ、水出てくる。
うん。
水かいてるよ。
疲れる <laughs> อันนี้พี่บุญมาละすごい水出てきたよ。
<laughs> 疲れたนี่ก็กำลังจะกินข้าวกันแล้วหิวข้าวเด็ก ก็ <laughs> กินง่ายๆ พี่บุญกินช็อกโกแลตไปแล้วเหรอ เร็วมาก ตอนนี้นะคะก็ฝนเหมือนกับจะเริ่มตกเลยเล่นกันตั้งแต่เช้าจนบ่ายสามแล้วนะคะ จะบ่ายสามแล้ว บ่ายสองกว่าๆแล้วก็เหมือนฝนจะตกเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องหนีฝนละก็จะอาจจะต้องกลับแล้วเนี่ย นี่ฝนตกอ่ะ ถ้าฝนตกงี้ก็เสียดายซากุระมากเลย เพราะว่ากำลังบานนะคะ ถ้าฝนตกซากุระเขาก็จะร่วงเลยตอนนี้ คิดว่าเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะบานเต็มที่เลยตอนนี้นี่ก็ร่วงอยู่แล้ว ถ้าฝนตกนี่ก็น่าจะร่วงแล้ว แต่เราก็จะดูก่อนว่าจะทำยังไง <laughs> เดินกลับสภาพตากฝนกลับบ้านกันเลยนะคะวันนี้ เอากลับบ้านกันลูกไป เนี่ยเหรอ
いや、ほんで帰ってたからすごいわ。
อ้าวแม่ じゃあ帰ろう。
隠れちゃった。
<laughs> 取れちゃった。
いや、また治って。
อือฮึวันนี้เราก็เล่นกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้านค่ะ โอ้ซากุระร่วงแบบเต็มเลย ฝนตกด้วย
こういう冷たい今の人いるよね。
はいはい。
太陽の星。
นี้ดอกนี้น่ารักมากเลยค่ะ สีม่วงบานสวยเลย สวยจังเลยดอกอะไรไม่รู้ คุณทำอะไรให้น้องอยู่
なんか、なんか、鬼滅の刃の、だね。
คุณทำอะไรน้อง
なんか、鬼滅の刃だね。
เปียกหมดแล้วค่ะ กลับบ้านกัน
パパバリ。
ありがとうございます。ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็เป็นกิจกรรมหลักๆสำหรับแม่บ้านญี่ปุ่นในช่วงที่ลูกๆปิดเทอมกันค่ะ ก็พาออกมาเล่นที่สวนในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาชมดอกไม้สวยๆในฤดูใบไม้ผลิในญี่ปุ่นกันด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ